เจริญพรยามเย็นวันนี้ วันนี้วันที่ หก กันยายนเลยนะหลวงปู่ สองพันห้าร้อย หกสิบหกหลวงปู่มาเลาะตรวจงานอีกแล้ววันนี้ยามเย็น ตาคือมองดีแท้พอ หลวงปู่คือเบิ่งดีแท้หลวงปู่เบิ่งยังหลวงปู่นี่ฮะ หลวงปู่ดูอะไร หลวงปู่มองตาไม่กระพริบเลยนะหลวงปู่ หลวงปู่มองจัง มองมองมองหลวงปู่มอง มองดูดีๆนะหลวงปู่นะ หลวงปู่ท่านมอง อ่า หลวงปู่มามองตรวจงานศาลาเสียงทองวันนี้มุงหลังคาก็เกือบแล้วแล้ว วันนี้ช่างกำลังติดตัวหงส์อยู่ วันนี้ก็ได้เอาตัวหงส์ขึ้นติดแล้วอ่า ติดแล้วก็จะได้ก่อทับซีเมนต์ ปั้นตกแต่ง หางหงส์ยี่สิบสี่ตัวฝั่งนี้ก็ ใส่มาก็เลยจะปั้นปูนใส่ตามแนว อนุโมทนาสาธุ บุญกับ ญาติโยมที่ได้เป็นเจ้าภาพตัวหงส์มานะ อ่าครูบาก็สาธุอนุโมทนาด้วยวันนี้ช่างก็เริ่มเอาขึ้นแล้ว ก็จะได้ตกแต่งทาสีปิดทองเขียนชื่อไว้ พญาหงส์ของเรา นะหลวงปู่ กระเบื้องฟองนี้ก็น่าจะเกือบพอแล้วเอาขึ้นไป งานก็ดำเนินการไปทุกวัน ทีมช่างเขาติดตั้งอยู่ อ่า อ่า ไปหลวงปู่มองแท้ มองคักแท้มองคักแท้ดีใจบ่ ดีใจบ่ ดีใจบ่ ดีใจปู่ดีใจ ครูบาก็ดีใจ โอ้วันนี้อากาศดีวันนี้แดดไม่ร้อน หลวงปู่ดีใจหลวงปู่มองมองรถเคนกำลังยกขึ้นอยู่ เคนเขายกขึ้นช่างเขาก็เชื่อมติด น่าหลวงปู่ เราก็มีพญาหงส์ครบแล้ว มาดูฝั่งนี้หน่อยครับ ต่อเสร็จหรือยังฝั่งนี้ เราช่างเขาก็ทำงานกันทุกวันขมังขมอ ไม่มีวันหยุดใดๆ เนาะหลวงปู่เนาะ เนาะปู่เนาะเนาะเนาะปู่เนาะ ฝั่งนี้ช่างเขาก็ทำงานนะหลวงปู่ ให้หลวงปู่มาดู ตัวหงส์ติด น่าอีพ่อมอง เบาลงไอ้หน้าเสียงน่ะ ฝั่งนี้ติด ใกล้เสร็จแล้ว อ่า อ่าติดตัวหง หางหงใส่ให้หมดแล้วนะ ทุกตัวทุกทาง ตัวนี้ก็จะได้ปั้นขึ้นทับ กระเบื้องเป็นสันตะเข้ แล้วก็ใส่ยี่สิบสี่ตัว อืม ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ งานหลวงปู่งานนะเบิ่งคักแท้ โอ้แล้วบ่มื้อนี่ตัวนี้ อ่า อืม กระเบื้องก็เอาขึ้นไว้เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะ มีชาวบ้านเขามาช่วยอีก ขนกระเบื้องขึ้นหลังคานะวันเสาร์ กระเบื้องยังไม่มาจากโรงงานหมดเลยก็จะเอาเท่าที่มีนี่ก่อน ก็ยังเหลืออีก หมื่นสองพันแผ่นนะยังไม่มาถึง เพื่อถึงวันเสาร์ก็น่าจะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้ เพื่อเอาออกเพื่อเอาเข้าเตา หลวงปู่นี่แงนเบิ่งคักแท้ฮะโอ้แงนสูงขนาด หลวงปู่นี่ฮะ หลวงปู่คือแงนสูงแท้ หลวงปู่แงนมองสูงแท้ เพิ่นสิได้แล้วแล้วได้ศาลาเสียงทอง หลวงปู่เนาะ หลวงปู่สิแล้วแล้วบ่ ว่าจะพาไปดูด้านหน้าโอ้ด้านนี้เขาก็ใส่หมดแล้วเนี่ย ติดไว้เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่ด้านหน้า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ติด พระยาหงส์เหินฟ้าไปหาดวงอาทิตย์ ฤาษีผู้มีฤทธิ์ก็เหาะเหินอยู่บนฟ้า มาด้านนี้ไม่รู้มีสัญญาณหรือเปล่าหลวงปู่ วันนี้ท้องฟ้าเปิดไหม วันนี้ท้องฟ้าหลวงปู่นั่งมองอยู่ตรงนี้ก็เห็นนะ นะ วันนี้ท้องฟ้า ไม่มืดไม่ครึ้มเท่าไหร่ แต่ฟากฝั่งแม่น้ำโขงก็ เห็นภูเขาพอสลัวสลัวเห็นแต่ข้ามน้ำขาวๆเป็นแนวตลอดน้ำโขง มองเห็น มองเห็นมองเห็นด้านนี้ด้านหน้า นะหลวงปู่หลวงปู่มองดีเถอะ ด้านนี้ก็ใส่มาเยอะแล้ว กำลังใส่อยู่ กำลังใส่ตัวนี้ อ่าเราก็จะได้ปั้นปูนยกขึ้นไปนะทับขึ้นไปอีก อีกแนวอีกแนว อีกแนว วันนี้ก็ได้หลายตัวแล้ว อีกตัวสองตัวก็เสร็จแล้ว อ่า โอ้ ช่าง ช่างช่างช่าง ช่างมาอย่างไหน สร้างสร้างสร้าง กำลังก่ออิฐโบกปูนอยู่ แล้วบ่เมื่อนี่ ฮะ ฮะ รอไหน
รอหางงน่ะผิดทางหาตัว มันมีใส่ครับหัว
แม่นวะ
เลยบ่ครบหาตัว
รอบ่ครบ คัดกลับเอาหน้ามันตัวนี้บอกเข้ามาเนาะ
มันบ่ถึงทางครับมันต้องใส่
ลายมันบ่ถึงทั้งหน้า บ่ได้เฮ็ดลายสองทางบ่ซะ กลับ
มันต้องปีนปีนแบบสองทางมันได้สองทาง
ทางหนึ่ง เออ
ผู้ผู้เฮ็ด
บ่เฮ็ดปีนสองทางเว้ย เบิ่งข้างหลังเรียบจิริตเลยบัดนี้ ว้าหลวงปู่ไอ้คือเบิ่งคักแท้หลวงปู่ออกได้บ่ทางไหนบ่ได้ สันตะเข้ก็ใส่ก็เบื้องก็มุงทุกทางแล้ว เราก็เร่งรีบก่อนออกพรรษาเขาน่าจะให้แล้วบนหลังคา งานอื่นก็ยังมี เดี๋ยวออกพรรษาจะได้ใส่ฝ้าใส่อะไรให้เรียบร้อย ฝ้าก็ ถึงปีใหม่ไม่รู้จะเสร็จไหม นาหลวงปู่ ก็อิฐฉาบปูนเดี๋ยวเราจะได้ไปเร่งตัวพิพิธภัณฑ์แล้วพิพิธภัณฑ์แล้วยังแงนสูงหลาย นกเขาคันคือใดพอคันนกเขาให้ฟังหน่อยเร็ว กูกูกูดู กูกูกู สองกุ๊กเลย กุ๊กกุ๊ก หลวงปู่ แพงเจ้าเลยปู่ ผู้ว่าแพงเจ้าเลย บ่แพงว่ามาอยู่น้ำเลย น่ามือเพิ่นครับตลดอยากไปอย่างเดียว ลงเมื่อเนาะบัดนี้เนาะ ลงเมื่อเนาะเห็นแล้วเนาะ ปู่เห็นแล้วก็ลงเมื่อแล้วบัด เมื่อพักผ่อนหลายๆแล้ว วันที่สิบจะพาไปทอดเทียนแต่วัดทุ่ง พระรัตนกรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัด สกลนคร ทอดเทียนทำสามีจิกรรม พาหลวงพ่อทำบุญก่อน นะ ว้าวด้านหน้าก็ก่ออิฐฉาบปูนเหลืองานมุงราคา ช่างเขาหล่อตัวหงผิดทาง ต้องหล่อใหม่อีกห้าตัวได้ทิ้งไปเปล่าๆห้าตัว ก็ต้องหล่อใหม่อีกให้เขาทำให้ใหม่ ท่านที่มีรายชื่อก็จะได้ติดไว้ ปิดทองทาสี เดี๋ยวปั้นตัวนั้นเสร็จก่อนเราก็จะได้ติดจารึกไว้พร้อมกับช่อฟ้า ยี่สิบสี่ตัว มีตัวหงส์ยี่สิบสี่ตัว หล่อผิดไปห้าตัวแล้วพอ ช่างเขาทำผิดไปห้าตัวห้าตัว ไปไม่ได้ฝั่งนี้หลวงปู่ถอยหลัง ถอยหลังแล้ว โอ้ รถเนี่ยปู่เนี่ย ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง บนส้นหมดล่ะ รถถอยหลัง ติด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  โอ้ถอยเงาเลย งานนี่ รถกระเบื้องไม่รู้จะมาวันไหนวะ จะได้เอาถังออก เอาถังออกนะปู่นะ โอ้แห้งดีรถกอล์ฟปู่นะ คุณนะพระใหญ่ปู่ก็ที่ได้ตบแต่งได้ได้บ่ อ่า แม่ยังอ่ะพระกันก่ออิฐบ่อยู่เทิง ก่อวะ ฮะ มัดจบดีเด้ บ่มัดบ่ได้เด้ มันมีหัวมัดมัดเด้ ใส่ข้าวแล้วเบิดแล้วติ พระยาหง เราใส่มาเกือบหมดทุกทางแล้วนะ ใส่มาจะครบแล้ว กลับหน้ากลับหลังกลับหางกลับหัวกลับชั่วเป็นดี นะหลวงพ่อ เดี๋ยวปีใหม่ออกพรรษาเราจะได้ตกแต่งพระแล้วจะได้ก่ออิฐ ฉาบปูน อาคารพิพิธภัณฑ์แล้ว ตอนนี้เราเร่งหลังคาให้เสร็จก่อน น่าจะมุงเสร็จภายในเดือนนี้ เรียบร้อยทุกอย่างข้างบนนะ ฝั่งโน้นก็เกือบแล้ว เดี๋ยววันเสาร์นี้ จะมีญาติโยมเข้ามาช่วยขนกระเบื้อง ที่เหลือพวกนี้ เหลืออีกประมาณสามสี่หมื่นแผ่นขึ้นไป น่าจะพอแสนแผ่นน่าจะพอ คิดคำนวณแล้วมัน พันหกพันเจ็ด คือมุ่งซ่าเลยวะบึ้ดมือได้เท่านี้วะ ฮะ สองมือเหรอ ฮะ ฮ่า อีกเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ทั้งเทิงเนี่ย ฮะ สิบห้ามื้อ แล้วเบิดบ่ ปั่นลมปั่นเล็มยังไม่ได้ปั่นสัก ต่อเลยเนี่ย ซันตะเข้เนี่ย เฮ้ยมุงแล้ว ซันตะเข้แล้วแล้วมุงมันอย่างแล้ว เร่งได้สิให้เอาไม้ฟ้ามากเลยเด้ สิได้ให้เฮ็ดฟ้าเลยเด้ทั้งใน เร่งอย่างเดียวเด้ พอแล้วให้แล้วเด้ โอ้หลวงพ่อสิได้จกถังออกแล้วเลยทั้งในพระ วันพระใหญ่ว่างๆมาจกออกแล้วหนุ่ม ฮะ แน่ ขาดงานดูแท้พวก หลวงปู่กลับได้แล้วมั้งหลวงปู่ มาเบิ่งพอมีแห้งอ่ะ มาดูพอมีแห้งอ่ะ <laughs> หลวงปู่มาเบิ่งมีแห้งแล้วก็เมื่อแล้วนี่นะ แต่ละมือต้องได้มาเห็น ดูยากน้ำเจ้าเลยปู่เอ้ย ถ้าบ่พามากก็ให้ โอ้หลวงพ่อหินยกเฮา เฮ็ดฝ้าก่อผนังกำแพงให้แล้วจะได้ติดฟืนติดไฟ เดี๋ยวจะสั่งโซล่าเซลล์ชุดใหญ่ สามแสนบาท ชุดสิบกิโลวัตต์ จ่ายไฟกับไฟฟ้าอัตโนมัติ ใช้ได้คุยกับไฟฟ้าเขา โอ้ข้างบนนี่ก็เสียบเรียบร้อย งามเนาะปู่เนาะของเจ้า แล้วก็จะได้ยกอาสน์สงฆ์ขึ้น ทำอาสน์สงฆ์ไปอีกสองห้อง ก็เพียงพอมั่งนั่งทำวัดสวดมนต์สำหรับพระภิกษุ ญาติโยมก็นั่งข้างล่าง อ่า ดูตามภาพที่หลวงพ่อจำลองไว้ก็จะมีญาติโยมขาวนั่งเต็ม น่าจะทำเหมือนภูพร้าวไม่ได้ ไม่ได้มีผนังฝาด้านรอบ แต่ใช้พญานาครอบ อ่าปั้นพญานาคใส่ เพราะว่ากระเบื้องฝั่งนี้ยังเหลือเยอะ ยังเหลือเยอะสองกองสามกองสี่กอง ข้างบนฝั่งนี้ก็จะเต็มหมดแล้วต้องโอนไปฝั่งนั้นหมด อ่าหลวงปู่ ฝั่งนี้เต็มแล้วฝั่งนี้เต็มแล้ว เอามาอีกหมื่นซองมันสิบ่เหลือบ่พอ กระเบื้องที่มาอีกหมื่นซองอยู่เลย ผู้บาทสั่งไว้อีก จะออกจากโรงอบประมาณ น่าจะขึ้นวันจันทร์วันอังคาร เหลือก็เก็บตกไปฝั่งโน้น โอ้ใส่ตัวหงแล้วก็ดูดีอยู่ ใส่ตัวหงเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะได้ปั้นทับเชิงชายอะไรมันให้เรียบร้อยอ่ะ อ่า แม่เลื่อมแมบเลย เบิ่งคักเนาะหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ก็เบิ่งคักฮะหลวงปู่ คันนกเขาดูนกเขาลายฮะ กูกูกูดู สองกุ๊กเด้ กูกูกู กุ๊กกุ๊ก กูกูกู กุ๊กกุ๊ก ต่อนกเขาได้แล้วเว้ย หลวงปู่นกเขามาอยู่ว่าห้องซ้ำเนี่ยห้องบ่ดังบ่มาเด้ นกเขาลายขนาดอยู่เนี่ย ว่าวได้ก็ว่าอยากว่าวเลยปู่ นะปู่เนาะ อ่านกกระทาคันคือใดปู่ นกกระทาห้องคือใด ตะกอกอบ่ตะกอกอ กระลาดกระลาด กาห้องคือใดพ่อ กาห้องคือใด อากอากอากบังที่หัวเอาอย่างอัด เอาเล่นหลากอยู่บ่ อยู่บ่ได้กินน้ำย้อนบ่ บ่ได้กินเนาะ บักลูกลายไม่ใหญ่เล่านิทานให้ฟังบักลูกลาย ตานะลูกลายเอาลูกไปโผดตั้งน้ำให้น้องมันกินเลยก็แล้ว บังที่หัวบ่พอบ่กาอีดูต้นศาสตร์เทวดาแปลงเป็นกามา เว้าขึ้นได้มัน อากอากอากว่าบังที่หัวเอาอย่างอัดก็ ฮะ เอาลิ้นลากอัดบ่ อยู่อยู่บ่พอ อยู่บ่ คันนกเขาให้ฟังใหม่ดูกูกูกูดู กูกูกู สองกุ๊กเลย กุ๊กกุ๊ก ให้พรครูบาเร็ววันนี้ ครูบาว่าพามาเลยภูเขาว่าว่าให้พร เอวังโหตุ เอวังโหตุ เอวังโหตุอุ้ยพ่อใหญ่ปู่ มาเบิ่งดีเนาะพ่อใหญ่เนาะสิแล้วเลยได้พอ เร่งรีบ ติดหงติดห่านแล้วก็แล้ว ปั้นดอกปั้นไล่ใส่กันแล้ว โอ้พระก็สิแล้วเลยเรือตะคัดโป้สีคัดสี ใส่บัวใส่อันนั้นแล้ว ทำให้เสร็จข้างบนลงมา เดี๋ยวก็จะทำโครงเหล็กขึ้นไป ใส่ฉัตร ครอบอีก อ่ะหลวงปู่ หลวงปู่เอ้ยหลวงปู่ป้าลงเมื่อบาทเนี่ยเนาะ ลงเมื่อเนาะ สาธุกับโยมแม่ อนุโมทนาสาธุบุญ อ่าที่ญาติโยม ได้ร่วมทำบุญมาสร้างศาลาเชียงทอง ขอบุญกุศลหนุนนำให้ทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยมีสุขภาพพลานามัยที่ดี อ่า มีการมีงาน หน้าที่การงานที่ดี สาธุ จะเดินพร